What will we believe the time is ours forever and I always.
เออยังอยู่
เออเออเออกูดิดแป๊บ อ๋อ
มึงไปไหนมา
เอ้ามันมันตายพี่สนายตาย
เอ้า มันต้องเอาแล้วเนี่ยไอ้เมฆเร็วๆ
เออเออดิดอยู่ดิดอยู่เซิร์ฟอะไรนะ
ยี่หกลงเลย
มันเก็บสไนอยู่
จะไปโหดใช่ไหม
เก็บสไนกันอยู่
หมูเคาะเคาะเคาะ
อุ้ยเต็นท์หน้าเมืองก็มี
ยี่หกยี่หก
เหี้ยแล้วเนี่ย
กูต้องดันขึ้นเขาแล้วเนี่ย
ทำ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 
อุ้ยโคตรเยอะเลย
นี่เสียง
อุ้ย เหี้ยเนี่ย <laughs> เอาไงพี่
ลงอยู่ลงอยู่เป็น
โอ้ไม่วืดนะไม่เอานะ
เว้ยเว้ยเว้ย อยาก
โอ้ไม่วืดจะมาเมื่อกี้มึงอยู่ต้นไม้มึงวืดไปทีก็ไง มาแล้วกูลงมาแล้ว
ตายหนึ่งพี่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ทำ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 
ทนายมันอยู่ไหนทนายอยู่ไหน
มันเก็บไปแล้วมันลงมาลากพี่หมดเยอะหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วฟอร์ดไหนอะ
หลังมือ
เฮ้ยหินใหม่มีว่ะ
อย่าโลกเกิดอีก ไม่มี ไอ้เบิ้ล
ไหนวะเราลงไหนเจ๊ไหนเกิด
เฮ้ยไม่ไม่ไม่แดงแดง
เขาอะไรกู
โอ้โหตัวโดนต่อเลยขึ้นเขาอ่ะกูจะบอกให้
เออ
อืม
เฮ้ยตามไปวะตามไปวะ
ตาก็จะ
ตาลเห็นไหม
ตายหนึ่ง
เฮ้ยกูยิงมันตายไปแล้วนี่
ตายนะ
เออกูยิงมันตายอ่ะ โอ้ยยักษ์ยักษ์
ยัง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 
มาดิ
ตั้งโลกสิ
ตายตาย
ตายจริงเปล่า
เออเก็บมาแล้ว มันสายหมอบอ่ะมึงเห็นไหมน่ะหมอบอยู่อ่ะ เฮ้ยฟอร์ดรถมา
ไปรถรถรถกูตายกูตาย โอ้
รถเออ เออรถ จะโอ้
เหี้ย
ตายหมดเลย
มันจริง
ตายมันตายมันตายหนึ่ง
เลยเนี่ย เก็บเก็บสไนมาดิเก็บสไนมาดิ
เว้ยเก็บกูเก็บมาแล้ว
จัดไป
ไปไปลงลงลงพี่
กดดาจะปิด
ผมเชื่อว่าอันเนี้ยต้องโดนอ้อมตาย
พูดง่ายตายเยอะก็คือเยอะ
อุ้ยฟอร์ดกูจะตาย อุ้ยกูตายฟอร์ดกูตาย
โอ้โห นั่นไงนั่นไง
ผมลงแล้วผมลงแล้ว
กี่ตัวไอ้แม่
อุ้ยมันยังไม่เห็นทนายมันยังไม่เห็นทนาย
โอ้ยโมโนโนโน
อ้าวแล้วกูลง
ใช่เหรอ พี่ลงมาลงมาลงมา
ไอ้แม่ตายไอ้แม่ตายกูไอ้แม่ตาย
ยังยัง
อุ้ยกูยังไม่ตายมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เก็บของพี่ฟอร์ดอยู่เก็บของพี่ฟอร์ดอยู่เก็บของพี่ฟอร์ดอยู่
ไอ้ฟอร์ดอยู่ไหน
น่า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 ยิงดิยิงยิง มึงยิงที่มันมาแล้วนะยิง
ยา ตายสัตว์
มีอีกมีอีกสองตัวอีกสองตัวนะใช่
อุ้ย ตายสัตว์
ตาย ทับไปดิควาย
กูปั๊มยารัวๆเลยสัตว์
เฮ้ยพี่มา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 
หมูไม่มียาสู้แล้ว มึงเอาหมวกอะไรมาหมู
หมกแมวหมกแมวหมกแมว
มึงไปหามาจากไหน หมูมันอ้อมหมูมันอ้อมตัวนึง ตายหนึ่งอ้อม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 ล่างมา
ตาย อ้อมไหนวะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเราเนี่ย กูเห็นอยู่ตัวนึงไอ้ปอดเจอปะ
ยัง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 
นี่ไงกูอ้อม
เนี่ยนากูก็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 
ตายตายตาย
สวย
สัตว์ <laughs> โคตรนักเลงเลย มาเร็วมาเร็ววิ่งมันมาเพียบเลย เฮ้ยเฮ้ยมันถือปืนมาแล้ว มันวิ่งขึ้นมาแล้ววิ่งขึ้นเนินมาแล้ว
เป็นโล่ที่
สองตัวสองตัวกูเก็บมาตั้งไปแล้ว วิ่งขึ้นมาแล้ว วิ่งขึ้นมาแบบห้าวหาญ ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายเปล่าเอ้ยตายตาย
ยังยังยังนอนนอนนอน
เฮ้ยหมอบเหรอตายหมอบเหรอ
ปลาเอาของ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาเลยครับ
กูกูเหลือกูเหลือยี่สิบกูเหลือยี่สิบ
มาเออาร์ด้วย
แล้ววิ่งลงมาใหม่แล้วโอ้ช่วยด้วย อุ้ยมึงตั้งอะไรฝั่งนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยกูไม่มีแม็ก กูไม่มี
มาเอา
เข้ามา ฟอดฟอดฟอดที่หลังฟอด ฟอดที่หลัง ฟอดช่วยด้วย ไอ้ฟอร์ดกูโดนฟอร์ด
ตาย
ตายอีกตัวไอ้สัตว์สายหมอบเหรอไอ้สัตว์ตายสิไอ้เหี้ย
เหี้ยอ่อน
เว้ย สัตว์อ้าวมาเยอะมากมาเยอะ ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ฟอร์ดยากูไม่มีเลยครึ่งตัวแล้วจะมืดแล้วไอ้หมู
นี่มาเอานี่มาเอานี่เอา
หมูทิ้งทิ้งทิ้งเลยมึงนอนเลยทิ้งทิ้งทิ้ง
แม็กไปแม็กนึง
เฮ้ยมาอีกสองอ่ะมาอีกสอง
เออเออให้แม่งมาไอ้สัตว์จะได้อิ่มค่าทนาย เอาแล้วมาดิ
เรียบร้อยแตก
ตายฟอร์ดตายตายแล้วอีกตัวนึงอะ
อีกตัวอีกตัวตัวนู้นตัวนู้นนู้นฟังนู้นฟังคุณแดง
ไอ้สัตว์ กูยามแล้วยามแผ่นเดียวเนี่ย
ยามยามหาของก่อน
เฮ้ยฟอร์ดฟอร์ดทำให้ถูกฟอร์ด
นู้นหลังหลังหลังมึงอ่ะ
อะไรวะ
มีอยู่ตัวนึง หลังมึง
ไม่มีหรอก
เดินไป
ไม่ไม่ยิงไปเลยกูวิ่งหมวกหมวกหมดแล้วหมดแล้ว ที่กูยิงอ่ะไอ้ตรงโล่สีอ่ะไอ้ฟอร์ดเก็บเลย เก่งไม่กลัวตัวตัวไม่เอาไอ้สัตว์
ปากโคตรดีเลย
<laughs> อ้าวไอ้เหี้ยมียาแล้วเฮ้ยมึงยังไม่ยอมเหรอยังไม่ยอมเหรอ
โอเคตีตีกัน
พี่เหี้ยแล้วมึงรู้ว่ากูยังไม่สร้างตี้เลยเนี่ยนี่ปืนกูเนี่ยเอามาเนี่ยเอาปืนพุกลงมาเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงยังไม่ยอมเหรอสามแยกอ่ะ เหี้ยอะไรแกไอ้สัตว์ตู้นี้มันก็นึกว่าตู้เราแล้วเว้ยแต่แม่งไม่ใช่ตู้เราเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เออเฮ้ยวันหลังเอาสนามมาแตกตรงนี้นะเว้ยแล้วมันจะได้ทยอยกันมา
ไปเรียกเรียกผมไปเรียกผมเรียกเรียกเรียกผม
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
บอกกูโดนหมูยิงหมูมืดมืดหมูมืดมืด หมูเอายามาให้กูหมู
ตายกูตาย
มึงเอายา
ยังไม่ตาย ตายตายตายไม่ได้
กูตายหมู
ว้า
กูไม่มียา หมูสู้เขา
กูเหลือสองนัดกูเหลือสองนัดไอ้เหี้ย
เก่งไม่กลัวตัวตัวไม่เอา